ถ้าไม่หยุดส่งเสียงดังจะยึดคืน โทรศัพท์ฟังด้วย ฟัง มัน อย่าลืมไป คอ เจสมโมอีกละไม่ต้องอะไรเอาเลย ฟังแล้วนึกถึง ฉัน เอ็ม มัน จะไป
อะไร
ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีสองอย่างอะหมูเนื้อมีหมดอะ
งั้นเอาเส้นเล็กแห้งหมู
เล็กแห้งหมู
เจสม
เดี๋ยวได้นะคะ ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ผักเดี๋ยวผักโรยนิดเดียวแล้วก็กระเทียมไม่เอาค่ะ เฮ้ยลืมไปขอน้ำซุป
นี่ สั่งใหม่หมดเลยจำไม่ได้เอาใหม่ เส้นเล็กหมู ไม่ใส่ถั่วงอก
เปลี่ยนใจวุ้นเส้นดีกว่า
ตกลงจะเอายังไงกันแน่คะ สั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่จำไม่ได้
นี่ตะโกนใส่หน้าลูกค้าว่าเหววายแบบนี้ได้ไงไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกินจะไปไหนก็ไป
อยู่ได้ร้านแบบนี้อยู่ได้ให้มันรู้ไป
เออ น่ารำคาญลูกค้าเรื่องมาก
ไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกิน
กรรมการ แม่ตอง และทีตอนทำ ไม่กด อ้อ
จบพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้อุกันเหโสรมิจฉันติ
สุขตาทตะเมธาวีสุขังโสนมิชติ
เมื่อเกิดเหตุร้ายแรงย่อมต้องการคนกล้าหาญ
ผู้ฉลาดให้ความสุขย่อมได้รับความสุขครับ
และปิดท้ายวันนี้นะคะ เราไปดูห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะ ร่วมฉลองวันเด็กญี่ปุ่นหรือว่าวันฮินะมัตสึริ ซึ่งตรงกับวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
14
ด้วยการนำตุ๊กตาฮินะ
สิงหาคม
ซึ่งเป็นตัวแทนของเด็กผู้หญิงจำนวน 1,582 ตัว มาเรียงเป็นรูปพีระมิดสูงถึง
500 ตัว
7 เมตร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนังสือเป็นเสมือนคลังที่รวบรวมเรื่องราว ความรู้ ความคิด
อืม
วิทยาการทุกด้านทุกอย่าง ซึ่งมนุษย์ได้เรียนรู้ได้คิดอ่าน
อื
และเพียรพยายามบันทึกภาษาไว้ด้วยลายลักษณ์อักษร
ม อืมจบ
หนังสือแพร่ไปถึงที่ใด
เจ็ด
ความรู้ความคิดก็แพร่ไปถึงที่นั่น หนังสือจึงเป็นสิ่งมีค่าและมีประโยชน์ที่จะประมาทมิได้ ในแง่ที่เป็นบ่อเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ พระราชดำรัส
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสมเด็จ